เป็นสี
ลุงชอบสีอะไรครับ
แสบๆนะสักสองสามสีนะ
อ๋อสีแสบ
สีน้ำเงิน สีเหลือง ก็สีแดงสามสีเนี่ยแสบเลย
ๆ <laughs> โอเคครับ
แล้วนี่ที่กระทรวงมหาดไทยทำให้เนี่ยเป็นกาธงชาติ มันนี่มันเป็นที่กางเกงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ให้ดูมันไม่ถูกต้องอ่ะ เราไม่ค่อยจะใส่อ่ะกางเกงของมหาดไทยเนี่ย แต่ใส่แล้วไม่มีคนว่าหรอกกลับชมว่าเราสวยอีก
<laughs> มันแปลกๆหน่อยอะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูนะจะให้ดูแล้วก็เอาแบบไปดูได้
ครับ
แล้วก็ให้เขา
โอเค
ทำเป็นกาปาริฮัตติดทั้งหน้าทั้งหลังนะ แล้วก็ให้มีเบอร์โทรศัพท์ทั้งหน้าทั้งหลัง
<laughs> ลงชื่อเว็บเต็มที่เลย
อืมแล้วเดี๋ยวเวลาไปเกิดไปทำงานกรุงเทพก็จะใส่ตัวเนี้ยโชว์ เกิดไปเป็นไกด์พาฝรั่งเที่ยวใช่ไหม
<laughs> ครับ
โชว์ปาริฮัตไปในตัวอีก
โอเค
มันถามด้วยอ่ะนี่ได้อะไรจากปาริฮัตออกได้น้ำแก้วเว้ย <laughs> มันหากันตึงเลย
<laughs> โอเค
สู้พวกแกไม่ได้อะ แต่แต่ละคนอายุเหยียบเหยียบจะเข้าร้อยจะเข้าร้อย แต่โอ้โหปั่นลงเขากันมาฉลุยหินเลยอะ แข่งกันลงมาด้วยนะ มันชันๆอย่างเงี้ยนะจากสูงสูงโอ้โห ลงมันมาเสี้ยวของวินาทีที่เราลงกันอะ แต่ต้องคอยแตะเบรกไว้นะไม่แตะเบรกหกกระเมนกันนะ แตะเบรกผิดก็หกกระเมนนะ คุณบุ้มมาหกกระเมนมาทีแล้ว แต่ผม เคยหนเดียวที่ตรง เลยปริฮัตมาหน่อยที่เป็นคอนกรีตอะ ชนกัน เขาขวางทางเราอยู่ว่าเราลงมา
<laughs> อ๋อเบรกไม่ทัน
เราเบรกทันเหมือนกันแต่กับแตะเขาพอดีเราก็เลยชนเขาเลยหกกระเมนข้ามเขาไปเลยอะ
<laughs>
แล้วรถพยาบาลใครโทรศัพท์ไปบอกเทศบาลส่งรถพยาบาลไปรับ แล้วพอลงมาข้างล่างแล้วนะบอกให้รถพยาบาลไปเอาจักรยานลงขี่ไปทำแผลโรงพยาบาลน่ะ
ครับ
พวกนางพยาบาลบอกโหใจสู้จริงลุงพุ่มเนี่ยทำไมแก ไม่เห็นเป็นไรนะ หลานๆผมเนี่ยมันบอกแผลที่เป็นเนี่ยทำไมตา สองวันเห็นตาปั่นจักรยานเฉยละแผลหายอ่ะ มันบอกเนี่ยยังลูกสาวผม
<laughs>
รถชนเนี่ยเป็นเดือนยังไม่อยากจะหายเลยแผล
อืมลุงออกกำลังกายบ่อยนี่ครับเอ๊ะ
ก็เนี่ย
แถมแสงแดดผมว่ามันมีวิตามินเคอ่ะมันดีมากเลย
ทุกวันอ่ะ เนี่ยถ้าอิครีนมันไหลออกมาทีเป็นถ้วยถ้วย
โอ้
อิคมินความสุขเนี่ย ทำให้สุขภาพดี
<laughs> ครับ
นอนก็หลับปุ้ย พอถึงเวลาตื่นเอง นอกจากมันตื่นเต้นไปงานอะไรที่มันดังๆเนี่ยเราจะเตรียมงานกันเนี่ย
นอน ครับ
ต้องออกจากกรุงเทพตีสามอ่ะ นั่นน้อยไม่ค่อยหลับอ่ะ คอย
<laughs> โอ้ผมก็เป็นเหมือนกัน
<coughs> กลัวเดี๋ยวจะไปทำงานก็ไม่ทัน
<laughs> เมื่อคืนผมยังนอนไม่หลับเลยมาที่นี่ตื่นเต้นมาก
ยัง มีวัน มีดาราด้วย ดาราเป็นร้อยเลย แล้วดาราไอ้เว้ม
งานอะไรคะลุง
นะ
งานอะไรที่ว่าดารา
งานเทิดพระเกียรติ ที่ทีวีทุกช่องเป็นสปอนเซอร์ ถวายเงินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านน่ะ พวกผมจักรยานเสือภูเขาแก่นี่อยู่ข้างหลังทั้งหมดเลย
<laughs>
วัยรุ่นหนุ่มมันอยู่ข้างหน้าหมดเลยมัน เราจะแซงมันเขาก็บอกว่าต้องรักษาขบวนอีก แล้วก็เลยไม่กล้าแซงมัน ไปเจอที่ศิลาไอ้บวยเดินเข้ามายกมือไหว้โอ้ยป๋า เจอกี่ทีที่ป๋าก็ยังแข็งแรงอย่างเงี้ย บอกเนี่ยว่าบวยดีกับยาวิเศษอีกจักรยานเนี่ย
แต่ว่านี่ สุดๆแล้วเนี่ยไม่มีใครเท่าลุงพุ่มแล้ว
ครับ
ที่เกาะเขาไม่เล่นกันนะหาลุงพุ่มบ้า
<laughs>
จน
แล้วออกรายการขนาดนี้นี่ผมนับถือเลยแบบเป็นนักปั่นจักรยานแบบอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วล่ะครับ
ไปถึงเหนือถึงอะไรนะ
โอ้
ไปดอยอินทนนท์ ไปน้ำพุร้อนแม่ออนมาแล้วอ่ะ
โอ้
ไปพิษณุโลกมาแล้วอ่ะ เนี่ยกำลังจะเดินทางพิษณุโลกวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุ อ่าตุลาเนี่ยไปทอดกฐิน
ครับผมไม่หนาวแล้วครับช่วงนั้นเริ่มเข้าหน้าหนาว
ไม่หนาวหรอกร้อน
<laughs> ร้อน
ฝนมันตก
ครับ
ไข้จับเลยโดนฝนมาก
อืม
ลุงพุ่มขาพรุ่งนี้ถ้าเกิดสมมติว่าขี่โชว์เนี่ยตีห้านี่เราใช้เวลาจาก
อ๋อก็ กะว่าไปถึงตรงนั้น
ตีห้า
ดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีอ่ะ